เจ้าสบัสดีท่านผู้ส้มมื่อนี้เขามีข่าวเข้าดีๆมาฝากมาตอนท่านผู้ส้มอีกเส้นเก่าเส้นเคยถือว่ามื่อนี้เป็นมือสั้นวันดีโดยเฉพาะแมนทางวงการแพทย์หมอเล่าเฮานี่โดยเฉพาะแมนห้องหมอถือว่าในปัจจุบันนี้ประเทศเ่าเขามีการก่อสร้างห้องหมอที่ได้ทันสมัยหลายๆแห่งเหมือนกันถืว่าจะเป็นห้องหมอทางเอกสนก็คือผักหลักทบานเมืนน่อวันที่1 1พพศจิกปี2 0 2 1นี้้มีพิธที่มอบหับ หงหมอโมโหสุดย่างเป็นทางการสถท่านผู้ชมอิงตามในงานข่าวจาก CRI พิธีมอบภาพโครงการช่วยเหลือหงหมอโมโหสุดในยาที่หนึ่งของกระทรวงสาธารณสุขแห่งสซอปอฟลาวจัดขึ้นในตอนสอบวันที่11พฤศจิกายน2021โครงการดังกล่าวแม้ในขั้การช่วยเหลือจากสซป,ปจีนเป็นโครงการที่ใหญ่ที่สุดของการช่วยเหลือทางด้านสาธารณสุขของสซป,ปรจินที่มีต่อต่างประเทศ ภูมอห่งนี้มีเหนือทีทั้งหมดแมนหาเฮกตาไปเหนือทีพูกรสางประมาณ3เฮกตาไปซึ่งแบ่งออกเป็นสองในเนื้องการก่อสร้างสำหรับในยะที่1ประกอบมีตึกอาคารแปสั้นและสีสั้นส่วนในยะที่2จะประกอบด้วยการก่อสร้างมีตึกอาคารเพิ่มเติมอีกหาสั้นและสีสั้นคาดว่าจะสร้างเร็จในถ่ปี2 0 2พนนี้ประกอบมีทั้งหมดหกหอยเตียงนอกนี้ ยังสวยเรยออุปกรณ์การแพทย์จำนวนหนึ่งแต่ภายหังสังสมเร็จแล้วยังจะสวยฝึกอบร,รมให้แกแ่แพทย์หมองหงวัวดังเองอก่าระยะสปีเพื่อยกสูงคุณภาพการปินป่วให้แพทย์หมอเล่าห้องหมอแห่งนี้จะเป็นห้องหมอผากรัฐใิย่ที่สุดในโซโปโปเล่ามีความทันสมัยและทางประหยัดพลังงานถือว่าโครงการก่อสร้างห้องหมอหวสดล้งใหม่ นใพื่อนวางศิาลาฤกษ์โดยท่านเลขาธิการใหญ่และประธานประเทศสหายบุญยังวรจิตและเลขาธิการใหญ่และประธานประเทศแห่งโซโปจีนสหายสีจินผิงและเขาห่วมพิธีว่างศิาลาฤกษ์โครงการก่อสร้างโ้องมอโมโฮสดหลังใหม่ในวันที่14พฤศจิกปี2017นโดยมีการนำขันสูงผักคในรัฐบาลแห่งโซโปลาและภาพวนที่เกี่ยวของเขาห่วมสำหรับโครงการก่อสร้างห้งมโมโฮสดหลังใหม่ถือว่าเป็นโครงการขนาดใหญ่ ซึ่งรวมมูลค่าการก่อสร้างทั้งหมดถึง6หอยล่านหยวนจากท่านประส่วนที่ว่าเป็นบาตรเก่าใหม่แหง่งวงการแพย์มอลาาโดยเฉพาะแมนฮงหมอทางพารครัฐบาลเขาถือว่ามีความทันสมัยมีเครื่องมือการแพย์ที่ทันสมัยและนอกจากนั้นเพื่อนก็ยังจะมีการฟุกภมให้แพย์โมอเลาเติมอีกด้วยจากท่านประส่วนสาหรับการในงานข่าวก็จะมีแต่เพียงข่าวสั้รสําหรับท่านี้กอนในเฮาก็จะมาเจอกันอีกในคลิปต่อไป ขอบใจสำหรับการติดตามหับส้มขอบใจทุกแห่งใจขอบใจวิดีโอ CRI ข้อมูล CRI สบายดี